อ๋ออ๋อ
อะไรนะ อวยพรกดบัตรมิตรเวียดนามเร็วๆนี้เหรอ
กดกดบัตรมิตรเวียดนามวันไหนฮะ
อาทิตย์หน้าแล้วเหรอครับ
สิบเก้า
เดี๋ยวมาเจอกันมาเจอกันแล้วกัน มาสนุกด้วยกันนะฮะขอให้ทุกคนกดได้นะครับเพราะมันน่าจะสนุกมากสี่คนครั้งแรก
ใช่ใช่
ฮะ
ผมว่าวุ่นวายไหนครับไหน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  ฮะ ธาตุทองซาว อะไรนะ อ๋อตัดผมใหม่เหรอ โอ้โห โอ้ ขอบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะฮะ ย้อนย้อนกลับไปวัยมหาลัยนิดนิด อะ วาย ทู เค วาย ทู เค ร้อนร้อนได้ไหมฮะร้อนได้ไหม ร้อนนะ
ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ ไม่ได้ร้อน
เฮ้ยนี่ผมมีผมมี ผมมีผมมี
มีอะไรฮะ นี่
นั่นเนี่ย ไม่ไม่ใช้ไหมจะใช้ไหมจะใช้ไหม
ฮะ มันใช้ยังไงใช้ไม่เป็น ไหนมันมันใช้ยังไง
เนี่ยเวลา เวลาเราไอ้นี่เราก็นี่แค่นี้แล้วก็ ไม่ใช่นะ อะไร
อ่ามามามาขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
อ่า เฮ้ยผมเหงื่อออก
อันนี้
คุณ อะไรนะ ใช้ใช้ยังไงมันลองลองสอน
มันก็อันนี้
อ่ะ
ถ้าเกิดมีเหงื่ออย่างนี้ก็แบบ ใช้ไปแล้ว
อ๋อจะซับซับ
ซับซับ
เอาละ มีมีใครร้อนไหมผมไป
เอ้ย
ใจเย็นใจเย็นเราเล่น ฝั่งนู้นเป็นไงส่งเสียงบ้างส่งเสียง
ไม่ได้ยินอะไรเลย
ถ่ายถ่ายหนังเป็นไงบ้างถ่ายหนังเป็นไงบ้าง
โอ้ยก็สนุกนะสนุกมากแล้วก็เหนื่อยมากเหมือนกันครับมันจะมีโลหนึ่งที่แบบว่า เออเหมือนดาวอังคารเลยอะ
คิดดีๆโดนฟ้องนะ
ไม่เขาเขาเห็นกันหมดแล้วเขาเห็นกันหมดแล้วเออก็สนุกจริงๆฮะ
อ๋อเขาเห็นกันแล้วโอเค
หมดแล้วเลยฮะ
ไม่เขาไม่ได้คุยกับเราเขาคุยกับนู้น
พอเขาหลุดไปในโลกของเขาแล้ว เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ขอบคุณครับ
ผมว่ามันถึงเวลาสำคัญแล้วล่ะเรามาถ่ายรูปรวมกันดีกว่า
เฮ้ย ฮะเฮ้ยถ้างั้นเราไปแบบทั่วถึงตรงนั้นก่อนดีกว่า
อ่ะตรงนี้มาเลย
ไปแบบปุ๊บ
โอเคถึงแล้ว ฮะ
อะไรนะ หอมแก้มอะไรหอมแก้ม
หอมแก้มหอมแก้มไม่ได้ไม่หอม มาเรามาถ่ายรูปกัน
อะไรนะ หอมแก้ม มันฟังรู้เรื่องไหมฟังฟังเขาดิ ไม่ไม่ไม่รู้เรื่อง
อะไรนะ อันนี้ได้ยินกันเองไหม โอเคมึงกับกูหูตึงแล้วนะ
อ๋อ โอ้ฟังตั้งใจฟังนะ
มาถ่ายรูปกันดีกว่า
มาถ่ายรูป
มาได้ ยิ้มยิ้มสวยๆนะยิ้มสวยๆ ถึงแม้ว่า ก็สวยกันอยู่แล้วนะครับ